วันนี้เป็นวันแห่งการเล่นลูกบอล
ไอ้ลูกบอล
จริงเหรอ
พ่อไม่อยู่
หนูร่าเร
หนูร่าเริิ
ง
งวู้ฮู้
ไหนหนูไหนหนู
ไม่เห็นมีหนูสักตัวเลย
นี่ไงพวกเราเป็นหนูแพมเพิร์สพวกนายได้เปลี่ยนบ้างหรือเปล่าเนี่ยมีกลิ่นนะ
โปรดเชียร์โปรด
วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Who is Your Daddy นั่นเองอุ้ยลิง
เฮ้ยลิง
ลิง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 
ลิง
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 สัตว์เลี้ยงใหม่พ่อซื้อมา
ลิงทำไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
เฮ้ยไอ้จ๋อไอ้จ๋ออย่าอย่าอย่านั่นของเล่นของฉันพ่อ
พ่อซื้อมา พ่อซื้อมา
ของเล่นหรือพ่อมัน
ฉันซื้อให้
พ่อซื้อมา
เลี้ยงไว้ ไอ้ลิง
ลิงครับ
โอ้ยโหนี่ลิงอะไรนี่
โอ้ลิง
เพชรว่ะ
โอ้
นี่ลิงอะไร
โอ
โห
มันเป็นเพชร้ว่ะ
โอ้ขี่ขอขี่ลิงหน่อย
เฮ้ยลิงอะไร ลิงจักจักลิงจัก
ลิงน่ารักอ่ะ
ขี่ลิงขี่ลิงขี่ลิง
แล้วลิงมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย
แล้วทำไมทุกคนต้องคอย
ขี่ลิง
คนบ้าเลยเลี้ยงลิงพ่อมันต้องประสาทแดกโอ้ยลูกทีวีลูก
โอ้ยลิงลิงทำทีวีตกโอ้
นี่พวกเราพวกเราต้องแบ่งกันกิน
นี่ขี้เหรอเนี่ย
โอ
ขี้ลิงนะ
้
พ่อไม่ให้อาหารเรามาหลายวันแล้ว
โอ้ขี้ลิง
นี่ใหญ่กว่าเรือลิง
โอ้ยของกินบ้างกินให้หมดเลย
เออ
เฮ้ยใครใครแย่งกินขี้เราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามารถ
กลับ
เจ้าลิง
แอบลิงขี้ลิงขี้ใหม่เราจะกินขี้
ข้าขอให้เจ้าเอาขี้ออกมาอีกสี่ก้อนปฏิบัติ
ปฏิบัติเลย
มา
มันจะทำให้มึงไหม
กี่
โหตูดตูดลิงเหม็นมาก
แล้วมันมองหน้าทำไมอ่ะเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยโหลิงบิน
ลิงลิงขี้ขี้พุ่งขี้พุ่ง
ลิงขี้
ผมมันขี้อย่างนี้เหรอ
ขี้
ลิงขี้พุ่งลิงขี้พุ่ง
โอ้โหมันขี้อย่างนี้เหรอ
กิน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 
แดกอร่อยนะมึงแดกขี้พุ่งเลยมึงอืออร่อยครับ
ขี้ทีตัวลอยเลย
เฮ้ยลิงมันขี้แบบพุ่งขึ้นไปบนอากาศเลยอ่ะแม่งขี้
เฮ้ยทุกคนห้ามนะห้ามกินขี้ของฉันขี้ของฉันคือช็อกโกแลตมูส
โอ้
ขี้อีกรอบได้ไหมพี่ลิงขี้อีกรอบได้ไหม
มาก
กูอบตัวเองแล้วแม่งเอ้ย
ขี้หน่อยขี้หน่อยเลยกินอยากกิน
เฮ้ยไม้พยายามจะฆ่าตัวตาย
พี่พี่
ใจเย็นใจเย็น
ห้าม
พี่ไม้อยา
อย่า อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้น
พี่ไม้อยา อยา
อย่าคิดสั้นอย่าคิด
อย่า
อย่าอย่า
สั้น
อย่า
หยุดอย่าหยุดพี่ไม้เข้าไป
อย่าหยุด อ๋อ
เอื้อ
ตาย สวัสดีครับผมนายคิวผมอยากเรียนรู้เพื่อนนะครับเป็นใครแบบแก่ซอยได้จูเพื่อให้เยซูชาเฮ้ย
โนเป้
มา
ไปกัน ทักพวก
เอาละพวกเรา
เราเราเราต้องรอจังหวะ
สู้กันอีกครั้งหนึ่งอุ้ย
เฮ้ย
ยายา
ทุบก่อนเลยทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน
เฮ้ยไม่ได้
ทุบ
ทุบก่อน
อุ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ทุบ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 โอ้ตัวแบน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมี
ตัวแบน
เฮ้ยไม่
ปืนยิงไหม
ตัวแบนโอ้ยปืน
ปืนว่ะ
มีปืนด้วย
ฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
เฮียไม่โปรไปสัตว์
อย่าด้วยมีปืนด้วย
โอ้ยเราต้องแอบก่อนเราต้องแอบก่อน
เฮ้ยปืนเลเซอร์โอ้โห ปืนหมุนปืน
อย่าด้วยมีปืนด้วย
หาที่ปลอดภัยเข้าไว้ระหว่างที่พวกเขา
หมุนปืนเหรอใช้ปืนเหรอเอา
เฮ้ยเรา
กำลัง
ขี้โกง
เราต้องแอบ
ชุลมุน
ขี้โกง
ข้างหลังคน
กันอยู่นั้น
แบนมันแบนมัน
ข้างหลังคนตัวเอง
แบนมันแบนมัน
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ เฮ้ยมีปืนด้วยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ปืนใช้ปืนโอ้ยโอ้ย
เลเซอร์เลเซอร์
โอ้ยหลบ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 
เราเอาเลเซอร์ดีกว่า เอาเลเซอร์
เอ้ยมันมีเอ้ยเอ้ย
เอาเลเซอร์ไป ตีเลยมันออกข้างนอกได้ไหมวะ
นี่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 รอบโจมตีรอบโจมตี
เลเซอร์
เอ้ยรอบโจมตีรอบ
รอบโจมตีเออใช้ปืนใช้ปืน
อุ้ยใครเป็น
อ่าปืนตายแล้ว
โอ้โหแบนแบนรับด้วย
ที่ไหนวะ
มาแกมาแกมามา
มานี่
โอ้ไฟไหม้ไฟ
มา
นี่
ไหม้ไฟ
มา
แน่นี่
ไหม้ไฟ
มา
แน่
ไหม้ไฟไหม้
มามา
นี่แน่
วัดวัดกันดีกว่าวัดกันดีกว่าวัดกันดีกว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ขอให้ตายเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ย เด็กไฟไหม้ใครวะ
พี่ไม้เป็นอะไรอ่ะมือชักกระตุก
โอ้
บินขึ้นไปบนใครชนะวะ
ชนะโหมดนี้มีชื่อว่า The Hungry Game เกมของคนหิว เฮ้ยพักพวก มาต่อยกันดีกว่า
แมตช์ที่สามแล้วครับจากปักพวกพวก
เอ้ย
มาต่อยกันดีกว่าพัก
เอาละ
ถ้า
พวก
พวก
พวกแกไม่อยากตายแล้วก็ถอยออกไปจากฉันซะ
ใครอยากจะเป็นพวกเดียวกับฉันให้ชูมือขึ้น
กูไม่ชูมือหรอกไอ้ดอก
เย่ ชูกดไง
ไม่มีก็โอ้โหมีกับดักด้วย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยดาบสตาร์วอลดาบสตาร์วอล
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดาบ ชงชงเชงชงเชงชงเชง
นี่เป็นดาบเราวะเนี่ยวะ
นี่แน่นี่แน่
ตัวเขียวตัวเขียวดิตัวเขียวตายเฮ้ยปืนยายา
นี่แน่ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำนี่นี่นี่
ปืนนี่ฟาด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 
นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน
ฟาด ฟาดฟาดใช้ปืนเหรอใช้ปืนขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยมันออกไปออกไปนอกออกนอกกรงได้ไง
บุ๊บ
ข้าลุมตัวปืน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 
ตอนนี้มีการต่อสู้ระหว่างเด็กสองคนเด็กน้อย
ลุมตัวปืนอ๋อ กูตาย
โอ้ โอ้ย
ทำไมโดนเลยมันดิ้นแรงใหญ่เลย
โดนกับดักมันงับดักหมี
อ้าวผมชนะนี่
เอาเคียวชนะเฉยอะ
โดนกับดักหมีตายโหง
ดี
ไป
แบบอะไร
เอ้ยเอ้ยผัก
แล้ว ไปแล้วครับ
ดูโอ้
มีอะไรให้กูสู้มึงไหน
โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่คือโดนทำอะไรวะเนี่ย
ไปด้วย
ลองไปดูอุปกรณ์ในห้อง
เอา
เฮ้ยระเบิด
ครัวกันบ้าง
เฮ้ยเด็กดิ้น
เฮ้ยมีกุญแจมือ
โดนอะไรวะ แล้วดู
มาแล้วกุญแจมือกุญแจมือ
แล้วดูตัวผม
โอ้ย
ดักดิ้นเดี่ยวเดี่ยวเลย
มันอย่างนั้นล่ะเด็กคนนั้นอ่ะ
ไหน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 ใครเป็นใคร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใครเป็นไร
โห
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตัวดำดำดิ้นเดี่ยวเดี่ยว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โดนระเบิด
เอา
เต้นเหรอ
โดนโดนคนนึงโดนคนนึงเอา
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอาละเพื่อนๆฉันว่าเราจะฆ่ากันเร็วเกินไปเดี๋ยวเราลองไปที่ห้องครัวกันดีกว่านะ
ได
จะไป้ได้เลย
ใครไปนำไปก่อนเลยเจอกับดักจะได้
สงบศึกแป๊บหนึ่ง
เอ้ยนี่
ตายก่อนนำไป
เอ้ยสงบศึกสงบศึก
สงบศึกก่อนสงบศึก
สงบศึกสงบ
เฮ้ยเนี่ยกับดักมันคืออันนี้
เอ๊ะอันนี้คือยาอะไรอะ
นี่กับดักนี่ไงนี่กับดัก
speed
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไปโดนได้มันเป็น item มันเป็น item
เฮ้ยเราต้องกับดักออกเอากับดักออกช่วยกันสามัคคีคือพลัง
สีแดงมันเป็น item
เอาออกไงวะ
เป็น item
สามัคคีคือพลัง
เดี๋ยว
ดันเนาะ
ทุบได้ไหมทุบได้ไหม
เอ้ยเอ้ยออกได้แล้วเราเปิดประตู
ออกได้แล้วออกได้แล้วไปเราไปที่ห้องครัวกัน
เย้ เย้เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกกับดักยังมีอีก
โอ้ ดูสิว่าพ่อของเราเนี่ยกลัวเรากินแซลมอนเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใคร
ให้เราไงล่ะ
ใครเอาไม้มาตี
เออ เคียวเคียวเล่นไม้เคียวเล่น
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าเลย
ไม่ใช่เคียวไม่ใช่เคียวเคียวยังไม่มีอาวุธ
เฮ้ยอย่ายุ่ง
ใครยุ่งไง
ยังไม่มีอาวุธเลย
เฮ้ยออกออกไปดูข้างนอกดีกว่ามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆบ้าง
ดันโต๊ะดันโต๊ะ
ยุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขา
เฮ้ย พี่กิตตายแล้ว
มันเอาดาบมาตีตูดเราตาย
ดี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 
เคียวเด็กทรยศ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่พี่ไม้พี่ไม้
พี่พี่ไม้อ่ะพี่ไม้อ่ะฆ่าพี่ไม้ฆ่าพี่กิต
พี่ไม้ดูอันนี้ดิ
เฮ้ย
นี่นี่นี่อันนี้
เฮ้ย
ทุกคนมานี่หน่อยเรามีกระป๋องอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยมัน
กระป๋องเลย
ของดีของโคตรดีกระป๋องเนี้ย
เฮ้ย โอ๊ยโดนหนีบ
เอา
ตัวตัวหมุนเลย
อุ้ยอย่าไปละโอ๊ย
ยังไม่ทันจะตายเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
โดนหนีบเฉยเลย
อะไรม่วงม่วงโอ้น่ากลัว
ไปแล้วอู้แหลกแหลก
อะไรอะ
มีความม่วงมีความม่วง โอ้เดี๋ยวพี่แปงโยกหัวมีความ
โอ้โห
ใครใช้นี่
เขียว
รู้สึกอยากตายอย่างบอกไม่ถูก
ใช้กอ
เฮ้ยเหลือระหว่างการต่อสู้ระหว่าง เกียว
ไอคนนั้นก็หมุน
กระเลียวอุ้ยพี่ไบ กูเจอพี่ไบพี่ไบ อย่า อย่า กูไม่มีอาวุธครับพี่ผมไม่มีผมไม่มีอาวุธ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  อย่า อย่า อ๋อ
พี่ไมค์โคตรฆาตกร
ไม่มีอาวุธ
คนที่อยู่รอดจะได้กินเว้ย
ได้กินอะไร
หังกี้
หิวไงฮังกี้เกมไม่รู้จักเหรอ
ทุกคนเราเจอยาพิษบอดี้สแลม
ไหนยาพิษตอนนี้ โอ้ยโอ้ยดีดีดีโอ้ยมันมา
โดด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 
โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป
เข้าทางลับเข้าทางลับ
ที่ว่าข้ามีคนเดียวเหรอ
ปล่อยให้มันฆ่ากัน ปล่อยให้มันฆ่ากัน
มีคนเดียวเหรอ
เฮ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ปล่อยให้มันฆ่ากันเฮ้ยฮิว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 
เก็บคนเดียวเหรอ
ไว้ชีวิตข้าเถอะ
เย้ได้ฮิวได้ฮิว เฮ้ยมีปืนมีปืน
ไปข้างบนดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเลเซอร์หมดแล้ว
มีปืนมีปืน
เฮ้ยบนบนนั้นมีอะไรบนนั้นมีอะไร
มันมีอะไรวะ
จิ้ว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 
ซ่อนซ่อนตัวซ่อนตัว
มันมีอะไรขึ้นไม่ได้อะอยาก
จิ้ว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 
เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
กลายเป็นไททันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกำลังไททัน
ฮะมีไททันด้วยเหรอ
เฮ้ยฉันกิน
ไอ้เหี้ยยิงปืนใหญ่ด้วย
โอ้เด็กไททัน โอ้ปล่อยให้เขาตีกัน
ซิล่าเด็กยักษ์
เฮ้ยไปลุมฆ่าไททัน
ไม่ใช่กูไอ้คุณ
กินกิน
ไปลุมฆ่าไททันเราต้องเป็นเอเลน เยเกอร์
เอาขึ้นมา
เฮ้ยไอไอบอลดำๆนี่อะไรเนี่ยขี้หรือระเบิดเฮ้ยไททันตาย
โอ้ยเด็กไททันตาย
ใครถือปืนใครถือปืน
พวกเราฆ่ามันได้แล้ว
เหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ย
เอาดิ อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคียวอยู่ในกรงเคียวอยู่ในกรง
เฮ้ยเฮ้ย
โคมเข้าไป
เรามาช่วย
เอ้ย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 นี่รู้ทันรู้ทันรู้เอ้ยติดกับดักติดกับดัก
เอาตายหมดเลย
ใครนะแป้งนะ
พี่แป้งวิน
เคียวเป็นไรเมื่อกี้
ติดกับดัก
กับดักไตหาเองที่จะต้องงบศึกกันไหม
สงบศึกอะไรล่ะไปเดี๋ยวไปแทนต่อ
งบศึกดิ
ครั้งนี้ฉันจะไปเอาของที่แม่ได้เก็บไว้นานนั่นก็คือ
เอายังไงอยากออกนอก
เซ็กเซ็กทอร์ไป
ไปเอาไส้กรอกแม่วูสเตอร์
ไปแล้วเว้ย
ขึ้น ขึ้นขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นหวัดดี แก เตรียมตัวตาย ปุก โดนไปที
ตอนนี้เคียวจะมาเอาอุปกรณ์ของ
ใครถือค้อนใครถือค้อน
เฮ้ยเฮ้ย
แม่อยู่อีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ยมึงเอามาอะไร
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
ไอ้เขียว
โอ้อุปกรณ์ของแม่
เฮ้ยใคร
ระเบิด
ดาบเลเซอร์ Star Wars
ไอ้กินมาแล้วไอ้กินมาแล้ว
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยลบลบลบ
อะไร
ไม่เห็นไม่เห็น
เหมือนจะพ้นเนาะ
ทุกคนได้ไส้กรอกของแม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ซ่อนแอบซ่อนแอบ ไม่เห็น
ไหนวะ
ไม่เห็น
มันไปอีกฝั่งเตียงแล้วไปอีกหนังแล้ว
พี่กิตลาก่อน
พี่กิ๊
Surprise, motherfucker.
รอ อ๋อตายหมดเลย
ตายหมดเลย
ก็ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ใช่
บ๊ายบาย
ครับแล้วพา
บ๊ายบาย
ที่สวรรค์ไปเลยมึง
ป้าอุ้มหนูทำไม
ใครวะเคียวเนี่ย
ใช่
ไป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 ดูตัวอะไรข้างนอกนู่นเฮ้ยหมาตัวเล็กเฮ้ยแมว
หลุดแล้วเอาเป็นแมวเหรอ อยากได้อยากให้มันเป็นหมามากกว่า ชอบความเป็นหมา
เขาเป็นหมา เดี๋ยวชอบหมา
ว้า kitty cat you so cute kitty cat oh dad I want to play a cat I want to play with cat kitty cat if you shit for me you will happy
เอาก่อนเคียวไป
Oh อ้าวกูยังไม่ทันกินขี้ เฮ้ย ซับแนวกูด้วย